สวัสดีค่ะ ชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกค่ะ คลิปนี้เป็นดวงการงาน การเงินความรัก และก็สุขภาพของชาวราศีพิจิก ประจำเดือนมีนาคม 2565 นะคะ ดูกันเป็นแนวทางค่ะนะสำหรับคลิปนี้แม่หมอใช้ไพ่ทาโร่แล้วก็ลูกเต๋าออราเคิลประกอบกันนะคะ เนื่องจากเป็นการเปิดไพ่โดยรวมเพราะฉะนั้นก็เลยดูได้ทั้งราศีทั้งลัคนาเนาะเราดูเรื่องราวเป็นหลัก แม่หมอจะเริ่มที่เรื่องการงานก่อนนะคะ มีนาคมนี้การงานของชาวราศีพิจิกจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะนะได้แฮงแมนค่ะนะอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ทุกสิ่งทุกอย่างดูเหมือนมันจะนิ่งๆนะอาจจะมีการหยุดชะงักสำหรับบางท่านนะมันเหมือนมันไม่ไปไหนมาไหน จะว่าเติบโตมันก็ยังไม่โตนะมันติดขัดอยู่บางสิ่งบางอย่างบางทีอาจจะด้วยตัวของเราเองก็ได้นะถ้าจะให้แนะนำนะคะ ความเป็นแฮงแมนเนี่ยเราอาจจะต้องคิดอะไรให้มันนอกกรอบ คิดแตกต่างไปจากเดิม แล้วก็นำเอาแผนงานของเรา หรือสิ่งที่คุณเคยทำคือบางคนถ้าคนทำธุรกิจส่วนตัวมันก็จะชัดเจนหน่อยว่าเอ๊ะแผนการบริหารงานการประชาสัมพันธ์การโน่นการนี้เอ๊ะเราต้องปรับต้องเปลี่ยนอะไรไหมเปลี่ยนเพื่อให้ทุกอย่างมันก้าวหน้านะคะเปลี่ยนเพื่อให้ทันยุคทันสมัยในลักษณะนี้เราอาจจะต้องทำสิ่งใหม่ๆที่มันแตกต่างไปจากเดิมนะคะเพื่อให้มันเกิดความก้าวหน้าไม่ได้หมายความว่ามันจะนิ่งไปตลอดนะมันนิ่งเพราะว่า <coughs> เราต้องปรับอะค่ะนะต้องปรับเปลี่ยนแนวคิดลองหาข้อมูลเพิ่มเติมหรือลอง มาคิดพิจารณาทุกสิ่งทุกอย่างว่า มันทำอะไรเพื่อที่จะทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นได้บ้างนะคะส่วนคนทำงานประจำแน่นอนบางทีการที่เรามันออกแนวเหมือนเราอาจจะทำเช้าชามเย็นชามไปนิดนึงมันเหมือนแบบสิ่งที่เราเคยทำแล้วก็ทำแต่สิ่งแบบเดิมๆเราไม่ได้คิดว่าจะทำอะไรใหม่ๆอะค่ะมันก็เลยงานมันก็เลยจะนิ่งๆอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนที่ตัวเรามุมมองของเรานะคะ มีเดวิลขึ้นมาด้วยนะคะหลายๆท่านก็ทุ่มเทกับเรื่องของการงานค่อนข้างมากใช้คำว่างานรัดตัวก็ได้ ไม่มีเวลาส่วนตัวไม่มีเวลาไปทำอย่างอื่นคุณวุ่นวายอยู่กับเรื่องของการงานนะบางทีทั้งด้วยสภาพกายทั้งด้วยสภาพใจด้วยนะบางทีก็จะมีหงุดหงิดโมโหนะบางทีก็อาจจะที่คุณต้องวุ่นวายทำทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะเป็นไปได้ว่าเพื่อนร่วมงานเขาลาหยุดกันหรือเปล่าหรือคนอื่นไม่ทำแล้วคุณก็ต้องมาทำมาเคลียร์มาสะสางอันนี้อาจจะทำให้หงุดหงิดไปมากพอสมควรนะคะ หลายๆท่านมีปัญหาในเรื่องของ การติดต่อสื่อสารระบบอินเทอร์เน็ตระบบงานที่มันหยุดชะงักนะหรือบางทีก็คุยกันไม่รู้เรื่องคุยกันไม่เข้าใจไม่ว่าจะเป็นภายในองค์กรหรือต่างองค์กรนะคะอันนี้อาจจะต้องลองพิจารณาหาทาง แก้ไขไว้ล่วงหน้าเนาะหาทางออกไว้ล่วงหน้ามันเหมือนกับว่าเราต้องมีแผนสำรองในเรื่องของการงานของเรา ระวังอีกเรื่องหนึ่งนะคะสำหรับท่านไหนที่ทำธุรกิจสีเทาหรืองานของเรามันเป็นอะไรที่มันก้ำกึ่งว่ามันจะถูกกฎหมายหรือมันมีการหลบเลี่ยงกฎหมายอะไรหรือเปล่าสิ่งที่คุณที่จะต้องระมัดระวังคือเรื่องของเอกสารสัญญาคือบางทีอาจจะด้วยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจนะคะถ้าตั้งใจก็ต้องพยายามที่จะ ทำให้มันถูกกฎหมายให้มากที่สุดให้มันซื่อตรงให้ตรงไปตรงมามากที่สุดนะคะไม่งั้นเราจะต้องมารับผิดชอบปัญหาที่มันอาจจะเกิดขึ้นนะคะส่วนท่านไหนที่เราทำถูกที่สุดแล้วแต่บางทีมันเป็นความผิดพลาดของคนอื่นหรือบางทีเราดูเอกสารไม่ชัดเราไปเซ็นสัญญาเราไปลงนามในเอกสารที่เราไม่ได้ดูถี่ถ้วนนี่คือสิ่งที่ต้องระวังสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะเรามาดูครึ่งเดือนหลังกัน ครึ่งเดือนหลังนะคะอ๋อเริ่มดีแล้วนะมี9เหรียญนะคะมี2ไม้นะครึ่งเดือนหลังเนี่ยทุกอย่างเริ่มจะมองเห็นทางออกทางไปแล้วนะคุณสบายใจขึ้นเริ่มมีเวลาว่างคนที่ทำงานหนักทำงานเยอะจะเริ่มว่างแล้วก็เริ่มวางแผนงานในอนาคตละ หลังจากที่คุณพิจารณานะคุณทบทวนงานของตัวเองคุณจะรู้ว่าคุณจะไปในทิศทางไหนช่วงครึ่งเดือนหลังมันจะวุ่นวายแค่ช่วงครึ่งเดือนแรก นะ สภาวะนิ่งสภาวะอยู่ชะงักก็จะเป็นแค่ช่วงเดือนครึ่งเดือนแรกพอครึ่งเดือนหลังนะทุกอย่างคลี่คลายนะเริ่มมีการวางแผนมีคนเข้ามาช่วยนะคะมีคนเข้ามาช่วยทั้งช่วยคิดทั้งช่วยทำตัวคุณเองก็จะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาด้วยเริ่มมองอนาคตที่ให้เหมือนกับว่า ชัดเจนมากยิ่งขึ้นแต่ไอความก้าวหน้าอาจจะยังไม่ได้ชัดเจนมากแต่ดูเหมือนว่าคุณควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างได้นะคะในช่วงครึ่งเดือนหลังสบายใจนะพึ่งพาตัวเองได้จัดการทุกอย่างได้ดีค่ะ มาดูลูกเต๋าออราเคิลบ้างนะคะนะมีคำแนะนำอะไรหรือเปล่านะเรื่องของการงานเนี่ยต้องบอกว่างานของคุณโอกาสประสบความสำเร็จมีอยู่แล้วเรื่องการติดต่อประสานงานอะไรบางสิ่งบางอย่างอาจจะต้องมีการใช้เงิน เพื่อความคล่องตัวใช้เงินเพื่อให้งานก้าวหน้าคือบางท่านนะคะเอาอาจจะแบบ เอ๊ะเราประหยัดอันนี้เราจะทำอันนี้มันต้องใช้เงินไม่เอาอะไรแบบนี้นะคะแม่หมอก็พูดไป ในภาพรวมเนาะ ลองไปปรับใช้กับงานของเราไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรบางทีมันต้องมีการลงทุนเพิ่มมันต้องมีการใช้เงินเพื่อให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันราบรื่นมันก้าวหน้าต่อไปได้นะคะบางทีเรื่องของการเพิ่มทุนแต่ว่าถ้าจะเพิ่มทุนหรือยังไงก็ตามแต่ให้ดูช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ ทีนี้ในขณะเดียวกันนะทุกสิ่งทุกอย่างต้องเน้นความชัดเจนถูกต้องนะแล้วก็ ผ่านการคิดและใคร่ครวญมาอย่างดีนะจังหวะเวลาจังหวะชีวิตในเรื่องการงานของคุณมีขึ้นมีลงมันจะมีช่วงที่มันพุ่งปรูดและมีช่วงที่แบบว่าที่นิ่งที่เงียบลงนะคะเนี่ยแหละครึ่งเดือนแรกมันก็จะลงพอช่วงครึ่งเดือนหลังมันจะเริ่มขึ้นละกราฟเริ่มขึ้นนะแต่ว่ายังเป็นขาขึ้นนะคะมองดูกราฟมันยังขึ้นไปนะคะนะยังเป็นขาขึ้นนั่นหมายความว่าไม่ต้องเป็นห่วงงานยังเป็นขาขึ้นนะคะ ขาขึ้นในเรื่องของความสำเร็จนะไม่ใช่ขาขึ้นก่ายหน้าผากนะคะอ่ะ มาดูการเงินกัน การเงินราศีพิจิก The Sun มาเป็นใบแรก ต่อให้งานคุณนิ่งขนาดไหนนะคะ เงินยังดี เงินยังคล่องตัว มันเหมือนดวงการเงินดีอะค่ะนะดวงการเงินดีตั้งแต่ต้นเดือนนะเรื่องของโชคลาภก็มีด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยบางทีงานเราอาจจะดูนิ่งๆไปบ้างแต่ขอให้คุณทุ่มเทนะคะ เงินยังดีเงินยังคล่องตัวโอกาสในการทำเงินใหม่ๆก็มีด้วยมันอยู่ที่ว่าคือบางทีโอกาสใหม่เข้ามามันมีโอกาสหาเงินหาทองเข้ามาแต่ว่าตัวคุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับ มันไม่ใช่สิ่งที่เราเคยทำมันไม่ใช่สิ่งที่วางแผนเอาไว้เนี่ยอาจจะไม่กล้านะคะเพราะฉะนั้นอยากจะบอกว่าโอกาสใหม่ๆเนี่ยตอบรับไว้นะมันมีโอกาสที่จะทำให้คุณร่ำรวยโอ้ย จะพลิกชีวิตเรื่องการเงินของคุณจะพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือนะคะจะดีขึ้นแล้วมันเป็นจุดเปลี่ยนนะคะมันเป็นจุดเปลี่ยนแต่อยากให้ระมัดระวังด้วยถ้าใครที่ธุรกิจสีเทานะคะบางทีอาจจะการเงินมันดีขึ้นจริงแต่คุณต้องพยายามที่จะรอบคอบในเรื่องของการติดต่อสื่อสารเรื่องของเอกสารสัญญานะคะอย่าให้มันต้องมาวนกลับทีหลังแต่เงินมันดีมากอยู่แล้วนะคะเงินเป็นจุดเปลี่ยนคนที่เดือดร้อนเรื่องเงินมานานมันจะมี โอกาสใหม่ๆที่ทำให้คุณพลิกชีวิตนะคะ เงินดีมาก คุณจะต้องปรับตัวนะคะ ค่าใช้จ่ายหรือการเงินที่เข้ามาต้องมองมันเข้ามาช่วงต้นเดือนนะเยอะช่วงครึ่งเดือนแรกแต่อนาคตมันยังไม่นิ่งมันยังไม่แน่นอนมันอาจจะไม่มาตลอดมันอาจจะไม่มาแบบนี้ทุกเดือนเพราะฉะนั้นเราจะต้องปรับรูปแบบการใช้เงินปรับรูปแบบการวางแผนการเงินการลงทุนให้ดีนะคะว่าคือยังต้องประหยัดอยู่นะ คือเงินเข้ามาเยอะแต่ต้องบอกว่าคุณใช้เยอะด้วยนะใช้ตามใจตัวเองด้วย ครึ่งเดือนหลังรายจ่ายเยอะ ครึ่งเดือนหลังรายจ่ายเยอะดังนั้นวางแผนให้ดีเงินมันเข้ามาเยอะเราต้องเก็บเป็นทุนสำรองเท่าไหร่ใช้จ่ายเท่าไหร่อะไรยังไงต้องวางแผนให้ดีให้รอบคอบครึ่งเดือนหลังนะคะ รายจ่ายเข้ามาเยอะซึ่งเป็นรายจ่ายที่คุณรู้อยู่แล้วล่ะมันไม่ใช่รายจ่ายฉุกเฉินมันเป็นสิ่งที่คุณอยู่แล้วว่าคุณต้องจ่ายแต่บางทีพอเวลาเราซื้อของเราลืมนึกว่าอันนี้ฉันก็ต้องจ่ายนะเพราะฉะนั้นทำบัญชีให้ดีนะคะนะถามว่าแล้วเอาตัวรอดได้ไหมสบายมากนะคะเอาตัวรอดได้สบายมากคุณสามารถบริหารจัดการเพียงแต่ว่าสิ่งที่เราต้องเผื่อคือเผื่อ รายจ่ายที่บางทีมันเกินงบที่เราตั้งไว้อะค่ะเนาะ มาดูลูกเต๋าออราเคิลบ้าง ลูกเต๋าบอกว่าทุกอย่างชิลๆสบายๆนะคะในเรื่องของเงินเงินทองทองได้ง่ายด้วย <laughs> ไม่เหนื่อยนะไม่เหนื่อยนะไม่เหนื่อยมากแต่คือมันเหมือนว่าเงินมันมาน่ะนะมาอย่างสบายๆนะคุณนี่ชิลมากนะได้เงินจากการพูดคุยจากการเจรจาด้วยได้เงินจากความรู้ความสามารถนะคะจากความเฉลียวฉลาดไหวพริบของคุณเงินจากต่างประเทศนะคะเงินที่ได้จากเรื่องของการขนส่งอะไรก็ตามแต่นะคะมาดีโดดเด่นมากเนี่ยเงินเป็นถุงเลยนะคะในขณะเดียวกันไพ่ที่ไม่ใช่ไพ่ ลูกเต๋าออราเคิลที่แนะนำนะคะให้ต้องระมัดระวังคือความเสี่ยงค่ะการทำอะไรที่เสี่ยงอย่างที่บอกว่าธุรกิจสีเทาหรืออะไรที่มันก้ำกึ่งกับจะผิดกฎหมายหรือไม่ถูกต้องตามระเบียบเนี่ยนะมันมีความเสี่ยงที่จะทำให้เราเงินได้มาเยอะมันก็อาจจะเสียไปได้เช่นเดียวกันหรือการที่วางแผนการเงินที่แบบว่าประมาทจนเกินไปนะคะทำให้เสี่ยงที่จะ สูญเสียเงินได้ในอนาคตนะคะอันนี้คือสิ่งที่ต้องระมัดระวังเนาะเป็นคำแนะนำจากลูกเต๋าออราเคิล ต่อไปความรักค่ะ แม่หมอขอเริ่มที่คนโสด คนโสดพิจิกแหม The Hierophant นะไพ่พระขึ้นมาเป็นใบแรก <laughs> คือ ความโสดนะความโสดกับไพ่พระเนี่ย ไม่ต้องสืบต่อนะคะมันนิ่งมันเงียบนะถ้าจะมีคุยก็คุยแบบเพื่อนและตัวคุณเองคุณโลกส่วนตัวสูงแล้วคุณเน้นไปในเรื่องของแบบว่าการธรรมะการศึกษาหาความรู้เรื่องงานนะเรื่องอยู่กับตัวเองความสงบจิตสงบใจไม่อยากให้ใครมายุ่งวุ่นวายด้วยนะคะมันออกแนวนี้เนาะ มันมีความไม่สบายใจบางอย่างอาจจะเป็นไปได้ว่าเรารู้สึกเหมือนกับว่าเราสภาพจิตใจเรายังไม่ดีเรายังรู้สึกแบบ ไม่กล้าที่จะสานสัมพันธ์กับใครอยู่กับความเศร้าซึมของตัวเองอันนี้คือสิ่งที่ต้องระวังคือในเรื่องของสุขภาพจิตนะคะค่อนข้างที่จะมีความกังวลกับบางเรื่องราวแล้วก็กังวลกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ถ้าจะมีใครสักคนเข้ามาให้คุณพิจารณานะคะคุณเองคุณสองจิตสองใจแหละเราไม่กล้าตัดสินใจนะบางท่านอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าที่เราใช้ชีวิตอยู่ทุกวันนี้มันยังไม่มั่นคงเลยนะมันยังไงก็ไม่รู้นะบางท่านก็มีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งคนแต่เราเองอย่างที่บอกนะเรายังรักสันโดษอยู่นะคะยังไม่กล้าหรอก แม่บอกว่ามีคนที่คุณชอบอยู่ มันเหมือนกับว่าคนที่เข้ามาคุยน่าจะมีใครบางคนที่ทำให้คุณชอบคุณอยากสานสัมพันธ์ด้วยแต่สานสัมพันธ์ต่อไปไม่ได้เพราะอะไรเป็นไปได้ว่าหนึ่ง คนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่มีแฟนแล้วมีคู่แล้วถ้าคุณจริงจังกับเขาถ้าคุณทำตามใจตัวเองนั่นคือเรา ก็เป็นการทำที่ผิดศีลธรรมนะคะนี่คือสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณรู้สึกและคุณจะไม่ทำในสิ่งที่มันผิดเพราะฉะนั้นมันก็เลยอาจจะทำให้เรากังวลใจ นะหรือจะพูดง่ายๆก็คือเราอาจจะมีความรู้สึกดีกับคนที่เราไม่ควรจะรู้สึกดีด้วยก็เลยทำให้แบบว่า มันไม่มีการสานต่อเราก็ต้องพยายามที่จะ ปล่อยวางพยายามทำใจอยู่คนเดียวนี่แหละอะไรแบบนี้เนาะมันออกแนวนั้นแต่ไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่เนาะแต่สุดท้ายแล้วแม่หมอมองว่าคุณเองคุณจะทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็ปล่อยวางแล้วก็จะสงบจิตสงบใจได้ในที่สุดนะคะมุ่งไปในเรื่องของการทำมาหากินของเราเถอะ ลูกเต๋าออราเคิลว่ายังไงบ้างนะแน่นอนนะคะอาจจะมีความเจ็บช้ำน้ำใจจากเรื่องความรักอย่างที่บอกว่าเรารู้สึกว่าชอบใครสักคนแต่มันสานต่อไม่ได้หรือพอมีคนมาชอบเราก็ไม่ใช่คนที่เราชอบนะมันอาจจะมีเรื่องของอดีตนะคะหรือความเจ็บช้ำน้ำใจเก่าที่ยังค้างคาอยู่แผลยังไม่หายดีประมาณนั้นนะคะยังลืมคนเก่าไม่ได้มันออกแนวนั้นนะคือจริงๆเราเปิดใจรับคนใหม่ได้นะแต่ว่าก็ต้องเป็นคนใหม่ที่มาในทิศมาแบบถูกต้องด้วยนะคะ นะยังไงก็ตามแต่มันเหมือนกับว่าเรายังอยู่ยังวนลูปอยู่กับใครบางคนอยู่ใครบางคนที่ อาจจะเป็นอดีตหรือเป็นคนที่เข้ามาคุยใหม่แต่ยังสานต่อไม่ได้ก็คงจะต้องพยายามที่จะ รักษาแผลใจให้หายแล้วก็พยายามอย่าไปเจ็บปวดกับเรื่องของความรักนะคะอันนี้คือคำแนะนำจากลูกเต๋าออราเคิลเนาะบางท่านบอกว่าไม่ไปเจ็บปวดกับความรักคืออะไรคือเราก็ต้องรักษาแผลเราให้หายถ้าสมมุติว่าแผลเก่าคุณหายแล้วแต่ว่าคนใหม่ที่เข้ามาสร้างแผลใหม่ให้ นะแต่ว่ามันยังทุกอย่างเหมือนเลือดมันยังไม่หยุดไหลก็คงต้องรอดูสถานการณ์ต่อไปก่อนนะคะสำหรับคนโสด ต้องอยู่กับตัวเองแหละ คนมีแฟนมีคู่หลักความรักเป็นอย่างไรบ้าง คนมีแฟนมีคู่ ถือว่าถ้าคนที่แม่หมอขอพูด2ประเด็นนะคะคนที่ความรักความสัมพันธ์ดีมีความสุขกันอยู่แล้วนะคะคุณก็จะได้ใช้เวลาร่วมกันมากมากมากในช่วงครึ่งเดือนแรกแต่พอช่วงกลางเดือนงานจะเริ่มเยอะ นะงานจะเริ่มเยอะก็จะต่างคนต่างทำงานมุ่งมั่นหาเงินหาทองความสัมพันธ์มันก็จะนิ่งไปหน่อยในช่วงครึ่งเดือนหลังเพราะฉะนั้นช่วงครึ่งเดือนแรกที่คุณได้ใช้เวลาร่วมกันขอให้ดูแลกันและกันให้เต็มที่เอาอกเอาใจหวานโรแมนติกใส่เต็มเพราะมันจะส่งผลว่าถ้าคุณคิดว่าคุณปล่อยธรรมดาเฉยๆไปเรื่อยๆเปื่อยๆอยู่ด้วยกันก็อยู่แบบนั้นแหละนะช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยมันไม่มีเวลาอยู่ด้วยกันสักเท่าไหร่นะคะมันต่างคนต่างมุ่งเรื่องงานเพราะฉะนั้นขอให้เก็บเกี่ยวความสุขนะคะไว้ช่วงครึ่งเดือนแรกให้มากที่สุดนะคะดูแลเอาใจใส่ นะแล้วก็หวานโรแมนติกให้มากขึ้นมันจะลดปัญหาในความสัมพันธ์ลงไปได้เยอะนะเพราะมันมีแนวโน้มเหมือนกันว่าบางทีคุณสองคนอาจจะมีสิ่งที่ค้างคาใจเรื่องของความระแวงนะบางที <coughs> แฟนทำงานเยอะทำงานหนักเราก็เริ่มระแวงเขานะว่าเอ๊ะมีคนอื่นหรือเปล่านะยังรักเราอยู่ไหมนะมันเป็นความระแวงสงสัยตรงนั้นนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำได้คือ ดูแลกันและกันเอาอกเอาใจกันให้มากนะคะในช่วงครึ่งเดือนแรกสำหรับท่านไหนที่มีปัญหากันนะคะมีทะเลาะเบาะแว้งมีปัญหากันมาก่อนหน้านะทุกสิ่งทุกอย่างยังไม่ได้มีเกณฑ์ที่จะต้องมาเลิกรากันนะคะปัญหายังอยู่ยิ่งคนที่เจอรักสามเศร้าแล้วห่างกันหรือทะเลาะกันด้วยปัญหากันมีคนอื่นแบบเนี้ยสถานการณ์ยังนิ่งมันยังไม่ได้ดีขึ้นเท่าไหร่แต่สิ่งที่ทำได้นะคะสิ่งที่ทำได้ก็คือพยายามที่จะอดทนแล้วก็อยู่ตรงนี้ไปก่อนยังไม่ต้องคิดว่าฉันจะเลิกฉันจะไปยังไปไม่ได้นะคะยังไปไม่ได้ยังอยู่ตรงนี้แล้วคุณสองคนต้องบอกว่ามีความสัมพันธ์ที่มั่นคงต่อให้มันจะมีปัญหาทะเลาะกันเรื่องคนอื่นเรื่อง คบซ้อนคุยซ้อนกันบ้างแต่ว่ามันอาจจะเป็นแค่ปัญหาหนึ่งซึ่งอาจต้องรอเวลาในการเคลียร์รอเวลาในการแก้ไขนะคะในอนาคตต่อไปอะเนาะ ลูกเต๋าออราเคิลนะคะ ใครบางคนต้องการการดูแลการเอาใจใส่ รอการเอาอกเอาใจจากคุณอยู่เพราะฉะนั้นคุณเองคุณอาจจะต้องเป็นฝ่ายที่พยายามที่จะให้พยายามที่จะดูแลอีกฝ่ายหนึ่งให้มาก นะบางทีเรารออยู่เรารอเฉยๆมันจะไม่ได้นะเราก็ต้องพยายามที่จะเรียกร้องบางท่านก็ไม่พูดไม่ค่อยแสดงความรู้สึกว่าฉันอยากให้เธอดูแลฉันนะอยากให้เธอเอาอกเอาใจนะคะก็ต้องแสดงออกให้มากขึ้นในขณะเดียวกันหากมีปัญหามีเรื่องไม่พอใจกันมักจะเป็นฝ่ายคุณที่ต้องเป็นฝ่ายง้อนะคะคุณต้องเป็นฝ่ายง้อไม่ว่าคุณจะถูกหรือคุณจะผิดเพราะว่าแฟนคุณเขาก็จะเฉยๆนิ่งๆของเขาไป นะคะ ปัญหานะคะส่วนใหญ่ปัญหาที่จะเกิดขึ้นในเดือนมีนาคมในความสัมพันธ์ของคุณมันเป็นปัญหาจากการที่บางทีความรักมันน้อยลงไปเรื่อยๆมันน้อยลงไปเพราะอะไรเพราะไม่เอาใจใส่เพราะไม่ใส่ใจกันนะคะแล้วก็เหมือนกับว่าปล่อยตามเรื่องตามราวไม่ได้พยายามที่จะแก้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นไม่อุดรูรั่ว นะบางทีรูรั่วในความสัมพันธ์คือมันเป็นสิ่งที่สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นอยู่เป็นประจำเรารู้แต่เราไม่แก้ไขมันออกแนวนั้นเพราะฉะนั้นนี่คือคำแนะนำจากลูกเต๋าออราเคิลว่าคุณต้องแก้ปัญหาให้ตรงจุดปัญหาอยู่ตรงไหนต้องแก้ตรงนั้นอย่าปล่อยไปเรื่อยๆแบบไม่แก้นะคะมันจะบานปลายเนาะ มาดูสุขภาพค่ะ สุขภาพแม่หมอมองว่ามีปัญหาเรื่องของสภาพจิตใจด้วยนะมันค่อนข้างที่จะห่อเหี่ยวบางทีคิดโน่นคิดนี่นะมีเรื่องโน้นเรื่องนี้ต้องคิดนะก็อาจจะทำให้แบบว่า เหมือนกับไม่ค่อยมีเรี่ยวแรงไม่มีแรงจะออกกำลังกายแล้วเราก็จะห่อเหี่ยวไม่ค่อยกระฉับกระเฉงก็อาจจะส่งผลต่อสุขภาพร่างกายได้นะคะแล้วก็บางทีนะการเจ็บป่วยของร่างกายส่วนใหญ่ก็จะเกิดเกี่ยวกับเรื่องของการอาจจะช่วงขาช่วงเข่าแบบนี้เนาะทำให้มีปัญหาในการเดินนะคะก็อันนี้ก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษค่ะ เอาล่ะสำหรับชาวพิจิกนะคะ เดือนหน้าโอกาสหน้านะมาเช็คดวงกันใหม่นะคะวันนี้แม่หมอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ